ผู้ปกครองฟังกันด่วนเลยนะคะ มาตรการช่วยเหลือสนับสนุนเด็กล่าสุด มีมาให้ทุกคนได้ลงทะเบียนสมัครกันแล้วนะคะ รีบลงทะเบียนก่อนหมดเขต ฟังคลิปนี้จบไม่พลาดสิทธิ์แน่นอนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่กดติดตามกันแล้วไม่พลาดสิทธิประโยชน์การแจ้งเตือนเงินเยียวยาจากทางภาครัฐแน่นอนค่ะ ในคลิปนี้นะคะมาแจ้งอัปเดตให้ผู้ปกครองทราบเลยนะคะ บ้านไหนมีน้องๆหนูๆนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ เป็นการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเด็กดีๆนะคะนำมาฝากทุกคนแล้วค่ะ ข้อมูลนี้จาก Facebook Fanpage ตำรวจสอบสวนกลางนะคะ เขาได้โพสต์ไว้นะคะ เมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะ ว่าปิดเทอมนี้นะคะ มาเรียนว่ายน้ำฟรีกับตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB กันนะครับพบกับโครงการตำรวจน้ำสอนน้องว่ายน้ำเพื่อให้ซัมเมอร์นี้ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ เชิญพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีความสนใจให้น้องๆที่มีอายุตั้งแต่ 5 ปีถึง 18 ปี มาเรียนว่ายน้ำกับตำรวจได้ฟรีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของแต่ละภาคนะคะ จะแปะภาพให้ดูอีกครั้งท้ายคลิปนี้เลยนะคะ ใครอยู่ภาคไหนก็เลื่อนดูไปจนจบคลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันก่อนนะคะโครงการสำหรับภาคกลางนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 จังหวัดด้วยกันนะคะ จังหวัดที่1นะคะคือกรุงเทพนะคะ เรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 12 เมษายนนี้นะคะ 2 นะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เรียนที่โรงเรียนบางสะพานสหวิริยาอุปถัมภ์นะคะ วันที่ 22 ถึง 24 เมษายนนะคะ จังหวัดที่3นะคะ อยุธยาค่ะ เรียนที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยวันที่ 25 ถึง 27 เมษายน สมุทรปราการนะคะเรียนที่กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจน้ำนะคะ วันที่ 28 ถึงวันที่ 30 เมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เรียนที่โรงแรมอิงโขงนะคะ วันที่ 10 ถึง 12 เมษายน อุบลราชธานีนะคะ สถานที่นะคะก็คือสถานีตำรวจน้ำโขงเจียมนะคะ 19 ถึง 21 เมษายน นครพนมนะคะ ที่แม่โขงพาราไดซ์นะคะ 19 ถึง 21 เมษายนและนครพนมนะคะ ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมวันที่ 24 ถึง 26 เมษายน ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ สถานที่นะคะ กองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจน้ำนะคะ วันที่ 3 ถึง 7 เมษายน จังหวัดชลบุรีค่ะ สระว่ายน้ำกองเรือยุทธการนะคะ วันที่ 10 ถึง 12 เมษายน จังหวัดตราดนะคะ บ้านทะเลภูรีสอร์ทนะคะ 18 ถึง 20 เมษายน จันทบุรีนะคะ สถานีตำรวจน้ำจันทบุรีนะคะ 28 ถึง 30 เมษายน ใครอยู่ภาคไหนนะคะ เดี๋ยวไล่ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท้ายคลิปนี้มีรายละเอียดเบอร์โทร นะคะที่สามารถโทรไปติดต่อสอบถามสมัครเรียนกันได้เลยนะคะเป็นโครงการดีๆจากทางภาครัฐนะคะจากตำรวจน้ำค่ะมาสอนให้เด็กๆฟรีนะคะใครสนใจนะคะจดเบอร์โทรกันได้ท้ายคลิปนี้หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ได้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ